สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะพามาดูในส่วนของตัวรถ Toyota Camry นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ รถเป็นตัว G ปี สองพันสิบหก นะกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เรียกได้ว่าสภาพสีรถเนี่ยดูสภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากค่ะคันนี้ ด้านหน้าเรามาเริ่มกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ มาในส่วนของตัวไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light เขาก็มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ครอบคิ้วโครเมียมมาให้ แล้วก็ด้านหน้านี่จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดเนี่ยสองจุดนะคะสำหรับด้านหน้าของเขา ออกแบบมาดูน่าใช้มากๆเลยสำหรับตัว Camry นะสำหรับใครที่ชื่นชอบ segment ใหญ่ๆนะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้ล้อก็จะเป็นล้อแม็กจาก Toyota เลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะ ระบบเบรกด้านหน้ามีครีบอ่าเป็นดิสเบรกนะคะ มีครีบระบายความร้อนมาให้ด้วย เป็นระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็มีระบบเสริมแรงเบรก บี เอ แล้วก็ใส่ระบบกระจายแรงเบรกเข้ามาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านบนค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะตัวนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ด้านล่างตัดสีดำ two-tone ให้แบบนี้ทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะ มือจับประตูมีคิ้วโครเมียมมาให้ทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็ด้านบนก็มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างเลยสำหรับตัว Camry คันนี้ค่ะ ดีไซน์ดูหรูหรานะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่าชื่นชอบในพวกผู้บริหาร พวกนี้เขาจะขับรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังก็จะมีดิสเบรกมาให้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับ Camry ตัวนี้ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยไฟตัดหมอกหลังด้านล่างนะคะ เสริมด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้ยาวๆลากไปถึงนี่เลยนะสำหรับตัวนี้คิ้วเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ตัวคิ้วโครเมียม มันจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นด้านหลังตัวรถได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่เดินทางกลางค่ำกลางคืนนะ ไฟท้ายออกแบบมาค่อนข้างที่จะใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็มีโลโก้ในส่วนของตัว สองจุดศูนย์ G มาให้บ่งบอกว่าเป็นรุ่น สองจุดสอง สองจุดศูนย์ G นะคะ ตัวนี้ สภาพโดยรวมภายนอกสีค่อนข้างที่จะถ้ามีรอยเบียร์ไม่หักเลยสำหรับคันนี้ไม่มีส่วนของตัวริ้วรอยใดๆสะเก็ดหินลักยิ้มไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้สำรวจให้แล้วนะจ๊ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ ว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างสำหรับคันนี้ค่ะ ขึ้นมาด้านในนะกุญแจของเขาก็จะเป็นแบบรีโมทนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะ มีระบบป้องกันการโจรกรรมมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตเบาเสียงวิทยุก่อนนะคะ ตัวนี้ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวด้านใน ระบบตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้มีเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ อ่า สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเริ่มกันจากที่กระจกเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อน อ่ะ ตัวนี้กระจกปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้านะคะ อ่า แบบสัมผัสเดียวด้วยนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับองศาต่างๆก็เป็นไฟฟ้าด้วย มีใส่ระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้ค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีระบบเตือนจุดอับในสายตา Blind Spot มาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ อ่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction นะคะ เป็นแบบสี่ก้าน ด้านซ้ายเป็นในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝน แล้วก็พร้อมด้วยระบบตั้งหน่วงเวลาค่ะ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของตัวเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็เป็นระบบ Cruise Control ก็มีให้นะสำหรับคันนี้จะอยู่ด้านล่างคันนี้นะคะ พวงมาลัยด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวรับลดเสียงนะคะ ปรับเร่งเสียงต่างๆ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของตัวกดดูหน้าจอพวกเลขไมล์พวกรอบวัดต่างๆนะคะสำหรับตัวนี้ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ของเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงามแสดงผลเป็นสีน้ำเงินนะคะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมเขาก็มีมาให้ด้วย แล้วที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆเลยอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร รถเป็นปี สองพันสิบหก เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากสำหรับคันนี้ แผงคอนโซลค่ะ ตัวนี้ออกแบบมาคุมโทนด้วยสีดำนะก็แล้วก็ตัดในส่วนของตัวลายไม้มาให้นะคะ ดูหรูมากๆเลยสำหรับตัวในส่วนของ Camry คันนี้ แล้วก็ด้านเบาะก็จะเป็นสีเบจนะคะ ห้องโดยสารคุมโทนส่วนใหญ่เป็นสีเบจนะ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังค่ะ มีตัวปรับเอนตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เบาะของเขาเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากๆเลย ออปชันให้มาค่อนข้างที่จะเต็มมากค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็สภาพห้องโดยสารนี่ไม่มีในส่วนของตัวริ้วรอยใดๆเลยนะคะ ฝ้าเพดานตัวนี้สะอาดมากสำหรับคันนี้ เบาะสีเบจให้อารมณ์ที่ดูกว้างขวางน่านั่งนะคะสำหรับคันนี้กระจกตัดลดแสงได้ค่ะ ตัวนี้สามารถดึงลงมาได้ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอวิทยุก็รองรับในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ชาร์จไวเลสนะคะสำคัญมากสำหรับใครที่ชาร์จมือถือนะ สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็แผงคอนโซลตรงเกียร์เนี่ยออกแบบมาได้หรูมากค่ะ คันนี้จะเป็นแบบตัดลายไม้มาให้ค่อนข้างที่จะสวยมาก ระบบแอร์ค่ะ เป็นแอร์ออโต้นะสำหรับคันนี้แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าพร้อมด้วยระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในรถเขาก็ใส่มาให้ มีตัวบังแดดด้านหลังด้วยนะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะสำหรับคันนี้นะ อ่า ฟังก์ชันตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลไปนะสำหรับถ้าเกิดว่าใครอ่าเปิดปิดไว้เนี่ย ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังตัวนี้มันจะลงให้เองอัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้นะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ Camry ในส่วนของตัวออปชันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาให้จัดมาให้เต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเบียร์พาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เปิดปิดได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของโช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้านั่นเองสำหรับใครที่ตัวเล็กหรือว่าคุณผู้หญิงไปไหนมาไหนคนเดียวนี่สะดวกมากๆเลยสำหรับระบบเปิดปิดฝากระโปรงของเขานะ ซึ่งบางรุ่นนี้ไม่ได้ใส่เข้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G นะคะ เป็นรุ่นตัว G เช็คให้แล้วนะ ตัวนี้ทุกจุดยังใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นน็อตเดิมคานเดิมทุกอย่างน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มเสียงเครื่องยังเงียบอยู่เลยสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนตัวนี้ ไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดเลยนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้น็อตเดิมเหลี่ยมน็อตยังไม่ลบเลย รอยเมสอาร์คสำรวจให้ก่อนยังโอเคทุกอย่างค่ะสำหรับคันนี้ สภาพโดยรวมให้อยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน เดี๋ยวเบียร์พาไปดูในส่วนของตัวราคาว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ สำหรับราคาของ Toyota Camry รถเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะสำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่แค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูรถ สามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะคะ ร้านของเราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลย แล้วก็ที่สำคัญออกรถ หนึ่งร้อย บาท เรายังมีในส่วนของโปรโมชั่น top up เพิ่มเติมให้กับลูกค้าอีกด้วย จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ สูงสุดเราเปิดจองได้ถึง สามหมื่น บาทเลย แล้วยังไม่พอคุณยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มๆให้กับคุณอีกด้วย แล้วก็รับประกันสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้ วันรับรถนะคะ เรามีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับคุณอีกด้วยนะคะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็รถสวยๆ ที่เรานำมาอัปเดตให้คุณดูทุกวันค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ